สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็อยู่กับช่องลูกสาวกำนันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเกมเล่นนะคะท่านผู้ชมเนื่องจากว่า Wild Bounty Showdown นางไม่จ่ายค่ะ ก็อยู่กับเกมนี้เลยนะคะ Battleground Royale มันมีชื่อภาษาไทยไหมวะ ขออนุญาตลีน่าดูแป๊บนึงนะคะ จะดูชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาไทยชื่อว่าอะไร ชื่อภาษาอังกฤษ Battleground Royale ชื่อภาษาไทยก็ Battleground Royale ไปแปลกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ มีฟีเจอร์การแปลงวายพร้อมตัวคุณแบบเพิ่มสูงขึ้นจากเข้ามาเลยลูก นะคะ จากเอ่อ กำนันสาวในอำเภอสาวมาสู่หญิงสาวหมวกชมพูค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันเลยขอเริ่มต้นที่ bet ห้าก่อนนะคะ เกมนี้สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะคะ หรือว่าการซื้อ free spin นั่นเองจากหน้านอกไหลคูณเทละหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คูณหนึ่งคูณสองคูณสี่คูณแปดคูณสิบหกคูณสามสิบสองและคูณหกสิบสี่แบบนาง Wild Bounty Showdown นะคะ ไหลคูณทีละหนึ่งค่ะท่านผู้ชม แต่น่าจะเป็นกำไรมากกว่าอีนาง Wild Bounty Showdown ค่ะ เพราะว่ายิงปืนปัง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 ทุกตาเลยนะคะ คล้ายๆกับ Wild Bounty Showdown เลย แค่อีนาง Wild Bounty Showdown มันจะเพิ่มแถวกลางอะเท่ากัน อันนี้มันมีแค่แถวเดียวนะ แถวยาวสุดอะ เพลาที่ยาวที่สุดเพลากลางอ่ะ มันมีแค่อันเดียวนะคะ ว่าอ่า Battleground Royale น่าจะเปลี่ยน background ใหม่นะ ตอนที่จะเข้ามาเล่นสมัยก่อนไม่น่าจะเปลี่ยน อ่าล่าสุดใจเต้นตุบๆอ่าไม่ได้ใจเต้นล่าสุด feed ค่ะ อันนี้เรียก feed ไม่ใช่ใจเต้นตุบๆ และก็ไม่ให้เข้า free spin นะคะ เพราะปันกันกับ Wild Bounty Showdown นั่นล่ะการล่าค่าหัวสุดวายพนาเพิ่นว่า แต่ว่าบ่จ่ายจักเถี่ย เกมนี้สัญลักษณ์ที่แพงสุดน่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายน่าจะสัญลักษณ์เท่ากันนะ ใช่ปะ เออไม่ใช่ว่ะวายเป็นเงินค่ะแพงสุดนะคะผู้หญิงผู้ชายเท่ากันจริงด้วยสิบห้าแล้วก็มากระบอกกระสุนปืน <laughs> แล้วพูดคำว่าปืนได้ไหมเนี่ยมันเป็นอาวุธสงคราม ฉันจะโดนแบนโดนบล็อกไหมเนี่ยขออนุญาตไป bet สิบก่อนนะคะท่านผู้ชมไปแบบเทอร์โบหรือว่าโหมดจัวจ้าสตูดิโอนั่นเองค่ะ เกมใหม่เข้าแล้วนะคะ เกมตีกอล์ฟ เกมปังยาค่ะ ได้คอนเซปต์เกมมาจากเกมปังยานั่นเองนะคะ อ่า อันนี้คือฟีเจอร์พิเศษนะคะของ Battleground Royale มันจะเป็นวายเรื่อยๆแถวกลางนะคะ มันจะเลือกมาหนึ่งสัญลักษณ์อันนี้เขาเรียกว่าฟีเจอร์พิเศษค่ะ ซึ่ง Wild Bounty Showdown ไม่มีค่ะ ฟีเจอร์ฟีเจอร์พิเศษของ Wild Bounty Showdown คืออะไร ก็คือ Wild กำลังมา ไอ้มันเป็นกรอบทอง อันนี้ก็มี Wild กำลังมานะ มีไหม อ๋อไม่มี มันเป็นออกอ้าวล่วง Wild Bounty Showdown มันเป็นฟีเจอร์แบบตัวคูณที่เพิ่มสูงแบบมากๆ ไล่คูณขึ้นทีละสองนะคะ คูณสองคูณสองคูณสองไปเรื่อยๆสองคูณสองเป็นสี่สี่คูณสองเป็นแปดแปดสองสิบหกแปดเอ่อสิบหกสองเป็นสามสิบสองสามสิบสองคูณสองเป็นหกสิบสี่หกสิบสี่คูณสองเป็นร้อยยี่สิบแปดอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยมันจะเลือกอ่าใน free spin นะคะ จะเลือกจะเลือกฟีเจอร์มาหนึ่งถ้ามีก็จะเป็นจะแปลงเป็น Wild เลยอ้าวยกแผงไปมีอีกไหมไม่มี อ่าซุ่ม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 เป็นผู้หญิงค่ะ อีนางผู้หญิงลงมาแถวแรกแบบนี้เป็น Wild หายหมดค่ะแถวแรกว่ายังไง อืม สุ่ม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 เป็นกระบอกปืนค่ะปืนอยู่แถวสองพอดีไม่เป็นไรมีวายมาเชื่อมกระบอกปืนอยู่แถวแรกแถวสองหายหมดค่ะแบบนี้อ่าเท่าทุนแล้วนะคะหลังจากนั้นแถวแรกหายหมดค่ะน่าจะเป็นแบบนี้ล่าสุดนะคะเท่าทุนค่ะเรามาสามพันแล้วก็อยู่ที่สามพันค่ะ Battleground Royale ชัวร์กว่าค่ะลูก เออเออเออ กำไรร้อยหนึ่งแล้วค่ะ เออยกแผงกำไรสามร้อยค่ะเออยกแผงกำไรหกร้อยค่ะเออยกแผงเอาไม่แตก <laughs> ฉันว่ามันยั่วกว่า Wild Bounty Showdown เธอต้องควรเลิกเล่น Wild Bounty Showdown แล้วเธอมา Battleground Royale อ๋อ super mega ไปสี่รางวัล mega จะเป็นสีเขียวค่ะ super mega น่าจะเป็นสีส้มสีทองสีแดงโทนนี้ค่ะ นะคะหนาสแมนจังสันใส่เบิ้งกระดู หนึ่งสองปังอีหลีสีส้มสีส้มสีเหลืองแล้วก็มีกองทองคำค่ะกองทองคำข้างล่างเนินลันนี้นะคะจะเป็นของ Wild Bounty Showdown ค่ะมันจะเป็น scatter ในอำเภอสาวน่ะ เอาดูซิโอ้โหวายแบบนี้ผู้ชายอ่ากำไรพันหนึ่งจริงๆเลิกเล่นได้แล้วค่ะได้แล้วเอาได้แล้วพอได้แล้วเลิกนะคะสติในการรับชมนิดนึงค่ะ big win อีกแล้ว big win รอบนี้ขออนุญาต spacebar คามปังปัง ศูนย์ก็สิบวกให้แต่ละมือเล่นก็ไม่แต่เสียเงิน ไปไปต่อเลยค่ะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปโอโมพัดค่ะเข้าฟรีนี่แตก แตกจริงแตกชัวร์ค่ะ เขาฟรีชัวร์นะคะโอโมพลาด กำไรพันสอง แม่จะร้อยเอาเบสคืนอยู่ free spin ครั้งนี้แปดครั้งหมุนเรามาเราได้มาที่หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเบาๆจ้า ซื้อฟีเจอร์ล้างอาถรรพ์ได้นะ อ้าวเกือบลงฟรีต่อฟรีเลยไหมล่ะนางเครื่องบิน อันนี้ปึ๊บปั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 ง เดี๋ยวอยากได้ฟีเจอร์เอ่อสุ่มวายอ่ะ เอ้ยนี่ไงฉันชอบฟีเจอร์เล็งเป้าเล็งเป้าแล้วค่ะพยาบาลสาวพูดอยู่ข้างหลังพุ่นถึงว่ะ พยาบาลหล่นลงมาอีกต่อเนื่องไปแบบนี้แถวแรกหายหมดค่ะยิ่งปังปังปังไปเลยนี่แน่คูณเท่าไหร่แล้วคูณหกอย่าหยุด ไหลต่อเนื่องไปหน้านอกก็โหดค่ะโอ้ยบายบายบัตตี้ชดาอัพไปยกแพง บายบัตตี้ชดาต้องพักผ่อนใครเล่นบายบัตตี้ชดาอยู่เลิกเล่น เฮ้ยยังไงยิงต่อเนื่องต่อไปโอ้ยกระสุนปืนเบิร์ด หากว่าซัว ว่าเป็นรัสเซียกับยูเครน ยิงคักยิงเนี่ยกับท่านผู้ชมตกใจเวอร์อีหลังฝ่ายบาตี้โซดาไม่ได้เรื่องเลยช่วงนี้มันเป็นแม่มันอย่าง มันก็ว่าแตก free spin ก็ไม่เข้าค่ะท่านผู้ชมต้องมา Battleground Royale จ้าบอกไว้ก่อน มาเดี๋ยวนี้ โอ้ยกดขามใน big win นอกแล้วค่ะเก้าห้าแปดเอาขออนุญาตระเบิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นกำไรแล้วซิลินเบสสวง แล้วก็เบิร์ดดาร์ก bet ห้าสิบเลย อ๋อเมื่อกี้ทำไมแตกหนักจังเลย เอ้ามันแตกหนักจริงๆเราต้องเอา bet ลงนะเพื่อขายเกลือไง เคยไปไหมสมุทรสงครามสมุทรสาครน่ะ เออขายเกลือออกไปก่อนหลังจากนั้นเราก็ซื้อเกลือโอ้ยไม่ใช่หลังจากนั้นเราก็ซื้อซื้อซื้อทองคำเข้ามาค่ะ ขายเกียร์ออกไปแล้วแม่ ไหลต่อเนื่องไปค่ะไหลต่อเนื่องไปอีกหน่อยบ่ไหล เล็งเป้าเล็งเป้าหน่อยเล็งเป้าเล็งเป้าเขม่ายิงปืนเล็งเป้าเนี่ยมันคือบ่เล็งเป้ามา มันคือบ่เล็งเป้าวะหน่วย หน่วยมันคือบ่เล็งเป้า เล็งเป้าค่ะเอา มันไม่เล็งเป้าอ่ะแจ เล็งเป้าหน่อยค่ะช่วยเล็งเป้าด้วยช่วยเล็งเป้าช่วยเล็งเป้าแน่ ไม่เล็งเป้าเลยค่ะ bet ห้าสิบดูดกูขึ้นไปหมดเลยฮะมึงเอ้ยถอดทุนเล็งเป้าเอา มันทำไมไม่เล็งเป้าอ่ะ เอาแบบนี้ไม่ได้นะนี่ตังหมด หลุบทุนแล้วค่ะท่านผู้ชมเนื่องจากเล่น bet สูงแฮงแล้วก็เลิกตบไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมือแฮงอ๋อรวม bet ห้าสิบ <laughs> กูนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเอาละค่ะท่านผู้ชม bet ห้าสิบจะเป็นยังไงกันบ้างไปรับชมกันเลยค่ะเริ่มต้นที่คูณหนึ่งค่ะเล็งเป้ามาเป็นอีนางผู้หญิงบอสอดเลยแถวแรกแถวสองบอมี่ ขอเป็นตัวหนังสือแหมแม่โอ้บอกผู้ไส้อีกแล้วมันแพงมันบอใจ เอาตัวถึกๆนะมะ พยาบาลค่ะอ้าวมีแถวบายแถวสองแถวสามไปที่แถวแรกหายค่ะเดี๋ยวรอบเดียวคอรอ เป็นปืนค่ะลงมาแถวแรกแบบนี้แถวสองก็หายอีกลงมาอีกไหม เป็นอีนางผู้หญิงอีกแล้วมันเอ้ยแถวสองหายหมด โอ้ย เลงเป้าเป็นตัวดีๆหน่อยเป็นเป็นกระสุนปืนมาโอ้ยอยู่แถวหลังหนุนไม่ทันเลย เป็นเลงเป้า ยกแผงไหมไม่ยกเอาต่อเนื่องไปยกแผงไหมไม่ยก เอาต่อเนื่องไปยกแผงไหมยกค่ะ ยกแผง เลิกเล่น มือมาเลิกเล่นได้ ต่อเนื่องไปอีก พอแล้วหยุดได้ไหมช่วยหยุด อย่าพอแล้วอย่ายิง ช่วยหยุดยิง ประกาศหยุดยิงประกาศ หมื่นประกาศหยุดยิงหน่อยค่ะ ท่านผู้ชม ช่วยลงนามสัญญาการหยุดยิงด้วยค่ะถ้าจริงๆค่ะปฏิกตายเบิร์ดตัวใส่แตก เอาละค่ะท่านผู้ชมเป็นกำไรมาแล้วนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะเซาเล่น <laughs> อ้ายช่วยด้วย หนักหน่วงมากเลยค่ะ Battleground Royale ใครกว่า Wild bounty showdown บักคักเลยค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมพออนุญาตกดเป๊กบาร์ค่านะคะเป็นซูเปอร์แล้วปัง หกพันสามร้อยหกสิบห้า บาทเบาๆจ้าในรอบที่สามจ้าเอาละค่ะท่านผู้ชมใครจะอยู่ก็อยู่นะคะดิฉันไปก่อนเอายังไม่หมดเหรอคูณสิบแปดว่าไงปอกกระสุนปืน ทำงานไหมไม่ได้ทำงานค่ะเบิร์ดลีด หมดลีดแล้วนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนจ้าเอาเอาเลขเป้าก่อนกำลังจะลาไปก่อนเลขเป้าเป็นผู้หญิงแล้วไหนผู้หญิงเอาถึง ไม่มี ฉันได้คืนมา หกพัน มาแก เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ